สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ผมมาถึงที่ องค์การบริหารส่วนตำบล ท่านางแนวตำบลท่านางแนว อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ พามาดูเขาลงปลาที่นี่กัน เดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้อง เส้นทาง ของคนหาปลา ในเช้าวันนี้ มาโผล่ไกลเหลือเกินครับวันนี้ จังหวัดขอนแก่น ผ่านซุ้มประตูแล้วครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้เห็น รถ คนหาปลา เขามาทางนี้กันครับ คิดว่าคงไม่ไกลจาก บริเวณจุดนี้ มากเท่าไหร่ และแล้วก็เห็นแวบๆแล้วครับพี่น้อง ผมมาถึงจนได้โอ้โห จาก ชัยภูมิมาที่นี่ก็ประมาณ70 กิโลครับ70 กิโลแห่งการเดินทาง ใช้เวลา ชั่วโมงเศษๆ เดี๋ยวก็มีหลงมั่งนิดหน่อย ถามทางมาตลอดเลยสวัสดีครับ แต่ผมก็ดีใจนะฮะที่ได้ทำ คลิป ที่เดินทางไกลขนาดนี้ น่าจะเป็นคลิปแรกของผมที่มาถ่ายทำ เขาลงปลา ได้ไกลมาถึง อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นที่นี่ เราต้องดูกันด้วยว่าหน้าตาคลิปจะออกมาอย่างไรกัน ทางฮะทางเดี๋ยวผมต้องหาที่จอดสักหน่อย โอ้เป็นคลองฮะเป็นคลอง เป็นคลองเป็นคลอง เสียบตรงนี้ก่อนเลย เดินทางเท้ากันแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เป็นคลองน้ำ ที่ยาวไกลพอสมควร ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงนี่เนาะ
ขับมาถึงนี่เหรอฮะ ไกลไปนู่นหรือเปล่าไกลนู่นหรือเปล่า
ไปนู่นเลยครับ ทางนู่นเลยครับ
อ๋อครับผม เดิน survey ไปก่อนครับ เส้นทางเช้าวันนี้ของคนหาปลาที่นี่ ดูซิว่า ผมจะได้รู้จักใครมั่ง
ไปนะมันไม่ได้
โอ้มีสะดุ้งด้วยเหรอครับวันนี้
รถขึ้นง่าย
สะดุ้งด้วยมาจากไหนครับแม่
มาจากดงบางใหญ่ค่ะ
ดงบางใหญ่ดงบางใหญ่นี่มันขอนแก่นหรือชัยภูมิ
ชัยภูมิ
อ๋อชัยภูมิโบราณใหญ่ครับมาไกลเหมือนกัน
บ้านนนแต้ไปนี่แหละบ้านนนแต้นนทองนนสะอาดไปนี่ละ
ครับ มันหมานนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
สมพรปากนะคะ
ครับ
เอาประตูเจ้าบ่ทาคอยหรือ
สวัสดีครับ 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 ทีมงานที่แข็งแกร่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจนดุลครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนน้องโบจะไม่มาน้องโบ จะไม่มาสวัสดีครับ ไปกันเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ มันมานะครับเซียนแหครับวันนี้ เดินกล้องแต่เช้าแล้วครับ วันนี้ผม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
วานเห็นได้ถามหานะ
ถามหา
ดูอยู่นะวาน
ครับครับครับ ทักทายกันไปครับพี่น้อง เส้นทางของหน่องแลนเดอร์คนล่าคลิปวันนี้ จะไปจบอย่างไร ไกลขนาดไหนอุ้ยเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตั้งป้อมเลยครับ คงจะไปไกลน่าดูนะเมื่อเช้านี่ไม่ทักกันเลยนะ
โอ้วันนี้บีบเจียนเบียดลง
เมื่อเช้าไม่ทักกันเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยหน้าโฮมโปรอ่ะไอ้หน้านั้นน่ะผมวิ่งนะ
มาอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้เส้นทางที่นี่ โอ้โห ส่วนใหญ่ที่ทักทายก็มาจาก จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นคลองน้ำที่ ยาวไกล คลองน้ำธรรมชาติ สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเมืองพลค่ะ
เมืองพลเมืองพล โอ้โหพี่น้องครับ สุด นี่เลย สวัสดีครับเซียนแหครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 พ่อชัยครับสวัสดีครับ มาสุดแค่นี้เลยครับคลอง
สุดแค่นี้แหละครับ
สุดแค่นี้
บอครับเพิ่นมันผมมันบ่หมัน
ไปไหน
มัดมือ
ขาวดิน่ะเฮ้ยปลาขาวดิน่ะ ปลาขาวดิน่ะ
ปลาขาวตัวนั้นน่ะ
ปลาขาว
เออปลาขาวน่ะ
เล่นปลาขาว
แล้วบ่อทั้งนี้เขาหวานไหมครับเนี่ย
ฮะ
บ่อทั้งนี้หวานไหม
เขาไม่ให้หว่านครับ
อ๋อสุดแค่นี้ใช่ไหมครับ
ถ้าคนหลาย
สุดแค่นี้
อันเอาสิไปเอานี่แล้วเหมาตัวนี่มา ผมมีเหมาให้คนลงคือกันล่ะ
บัตรเท่าไหร่ครับบัตรนี่
บัตรละ100ครับ
บัตรละ100เอง
เออ
อ๋อฝั่งร้อยแพรสอง
ไปบางพระเด้อแม่ สะดุ้งเอาสะดุ้ง
น่าสนุกเหมือนกันนะบ่อนี่เนาะ
สี่
มันเป็นคลองเนาะ
มันบ่มี ทางบ้านมันบ่ทางพุ่นมันบ่มี
น้องเวไม่มาเหรอ
เต็ม30เนาะ ปลานิ่นเขารุ่นนึงสิล่ะ
เอา
เท่าละ10ตัว20ตัวได้เท่าละตัว
หานี่ย่างขามไปตัวเนาะ
ร้านทำสวย
นี่เพียงนี่ โอ้ยอย่าไปย่างมันหกนี่ย่างนี่เลยนี่
คลองน้ำที่นี่
เนี่ยไปน้ำยากยากพูดแล้ว
โอ้โห
เออจะไปได้อนั่นเตียงหน้านั่นพระเจ้ามีประวัติตัว
สุดยอดเลยครับคลองที่นี่ครับพี่น้อง
ถ้าบ่สาวสะใภ้ไปบ่ได้ เออสาวเฒ่าก็ไปบ่ได้มันมีประวัติเพิ่นว่า
สิ้นสุดของคลองน้ำที่นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว ตามดูซิว่าเขา จะมีอะไรก่อน การปล่อยตัวครับ
มีครับมีของใหญ่ให้เล่นครับ
นี่ มีไหมครับ มีของใหญ่ใช่ไหม
แม่น
จะรอลุ้นนะครับ ผมวิ่งถ่ายแล้วครับผม
เพราะว่าผมมีของใหญ่ให้เล่นผมเจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมครับ
เจอแล้ว
ครับสวัสดีครับเซนขวัญนึกว่าแต่ใคร
เจอแล้วเจอแล้ว น่าจะเจอแล้วแหละ
ครับผมครับผม
แต่ไม่รู้ว่าเซียนไหนจะได้ของใหญ่
เห็นแล้วใช่ไหมฮะบอนแล้วเหรอครับ
เห็นแล้วครับ ฮะ
บอนแล้ว
ไม่บ้อนล่ะครับ
เห็นเลย
เห็นเลยครับ
ปลาอะไรครับพ่อบอกหน่อยได้ไหม
ปลาขาวครับ
ปลาขาวโอ้โห
ใช่ครับ
ยินดีมันมานะครับเส้นนี้อยู่บ้านไหนครับ
ผมเริ่มเพิ่งมาจากชลบุรีครับ
มาจากชลบุรีแล้วอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ชัยภูมิครับผม
อยู่ชัยภูมิ
มาเล่นบ้าน
วันนี้ตั้งใจจะเอาสักกิโลครับ
อ๋อได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเพื่อความสนุก
โอเคครับผมครับผมเอามันมานะครับทุกเซียนครับผมผมขออนุญาตปิดกล้องครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาเนี่ยเอาสักหน่อยสักหน่อยแถมหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยขอบคุณครับผมจากลาแล้วเจอกันคลิปใหม่ กล้องใหม่เรื่อยครับผม
ได้